บัมหัวหนึ่ง บัมหัวสอง หัวสาม บึมบัมซัมเบ้บึมบัมซัมเบ้ นี่เห็นนะ คือเมื่อกี้วางเป้าแบบดีไง นี่เห็นนะหัวเหมือนกัน ตัวไกลๆนี่โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะวันนี้มาอยู่ผมครั้งนะ ByFlukeZo ครับเอาวันนี้ผมก็จะมาสอนโหลด BlueStacks เวอร์ชันที่ดีที่สุดนะตอนนี้นะครับซึ่งเป็น BlueStacks ห้า นะครับซึ่งผมโหลดไว้ได้ทันนะเออ เนี่ยคือตอนนี้หน้าเว็บนะอันนี้คือหน้าเว็บ BlueStacks นะไม่รู้ว่าเขาจะสุ่มโหลดอีกหรือเปล่านะ เอ้ยเออเนี่ยเอ้ยไม่ใช่คนละเวอร์ชัน มันต้องเป็นเวอร์ชันนี้นะครับซึ่งผมโหลดไว้ทันเดี๋ยวลองน่ะเห็นนะไม่ได้แล้วคุณดูคือถ้าใครอยากได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้นะก็เวอร์ชันนี้มันไม่ lag เลยนะคือผมไปลองเล่นมานั่งรอหน้าเว็บ BlueStacks ตั้งนานเนี่ยคือผมติดตั้งไว้แหละเดี๋ยวผมก็จะ มาลบลงใหม่ให้ดูเลยนะครับกันสดๆร้อนๆคือผมจะแจกการตั้งค่าพออัปเดตมาใหม่ใช่ปะมันแบบ มัน lag อะ บอกไม่ถูก มีคนทักมาถามด้วยนะว่าพี่เป็นเหมือนกันเปล่าก็เป็นเหมือนกันนะเออก็นี่นะอันนี้เลยนะครับเวอร์ชันนี้ BlueStacks ห้า เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์จุดสองศูนย์ศูนย์จุดสองสามศูนย์สอง ครับ นี่เอ้ยนี่ไงคนดูได้ ได้แหละเนี่ยมันจะสุ่มโหลดนะเห็นนะ มันจะเป็นสองสามศูนย์ศูนย์เอ้ยสองสามศูนย์สองนะคือ ได้แหละ เนี่ยมันสุ่มโหลด แต่ถ้าใครไม่อยากสุ่มโหลดก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างครับ ซึ่ง เอาไปโหลดกันได้นะโอเคครับคุณดูก็เราก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมก็ขอ เข้าอีมงอีเมลไปโหลดเกมก่อนนะครับ Play Store นะที่ Play Store เองก็ เดี๋ยวตัดไปดูในเกมเลยดีกว่าครับไป ปึ๊บ เอาละครับตอนนี้เราก็โหลดเกมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็หน้าต่างถ้าเข้ามาตอนแรกมันก็ประมาณนี้นะมันมีอันนี้เพิ่มมาใหม่ซึ่งกดเข้าไปมันก็เป็นให้โหลดเกมใน Play Store เหมือนเดิมนะครับก็เดี๋ยวเรามาตั้งค่าเลยนะครับก็ ตั้งค่าผมก็นี่นะ ประมาณนี้เลยแล้วก็กด นี่สองร้อยสี่สิบเฟรมครับ แล้วก็จอแสดงผลก็ หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์นะ ดี พี ไอ ก็ สองร้อยสี่สิบแล้วมากราฟิกก็เลือกเป็นอันนี้นะฮาร์ดแวร์นะ อันนี้ก็ไม่ต้องไปปรับอะไรมันนะครับเดี๋ยวจอมันจะดำอีกก็ อันนี้ก็ใครอยากปิดก็ปิดไปนะซึ่งมันกด อี เอส ซี คือการออกจากเต็มหน้าจอนะ ก็ซึ่งผมชอบไปกดโดนนะผมเลยปิด อันนี้ก็ปรับเป็น ASUS เหมือนเดิม ก็ประมาณนี้นะ การตั้งค่า BlueStacks เดี๋ยวเราก็ไปทำภาพให้มันสวยๆกัน ใครอยากทำตามผมก็ทำได้นะ ก็กดมาคลิกขวานะ แล้วก็กด NVIDIA เนี่ย Control Panel ใช่ปะอ่านผิดก็ขออภัยด้วย ก็นี่โปรแกรมนะ สำหรับใครไม่มีแบบนี้นะ ก็กดคำว่า add ก่อน แล้วก็เนี่ย หาคำว่า BlueStacks Player แล้วก็กด add ไปครับ อันนี้ก็คือความคมชัดนะครับ ก็ใครจะปรับเท่าไหร่ก็ปรับไปเลย ปรับได้ แต่ถ้ายิ่งปรับสูงเส้นมันจะยิ่งคมนะ คือผมจะปรับไว้สี่สิบพอ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับ เห็นคำว่าฮะไอ้นี่ quality นะครับ ก็กดเป็น high quality แล้วก็ VSync นะครับ ก็ปิดไป off ก็ประมาณนี้นะ ก็จะลื่นขึ้นนะครับ อ่า มาแล้ว เออเสียงเข้าเกมครั้งแรกเสียงไม่ชอบดัง เนี่ยก็การเข้าเกมนะปึ๊บ เดี๋ยวนะ โหลดอย่างไว โหลดไวเหมือนโกหก เนี่ย ดูดูหน้านี้ ดูหน้าล็อกอิน ตอนล็อกอินอ่ะ นี่เป็นไง อย่างลื่น ดู ดูแค่นี้ก็รู้ว่าลื่นแหละ ตามจริงอ่ะ ตัวเก่ามันแหลกนะ พอเข้าเกมไปก็แหลก แต่ผมขอใส่รหัส แล้วก็โหลด patch ให้เรียบร้อยก่อนนะ ก็เดี๋ยวเราเจอกันตอนโหลด patch เสร็จนะ เออ เดี๋ยวไปเล่นฟรีสไตล์อื่นนะครับ โอเคครับผม แล้วตอนนี้เราก็โหลด patch กันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็นี่นะ ก็อันนี้นะครับเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์จุดสองศูนย์ศูนย์จุดสองสามศูนย์สอง นะ ก็
I'm the leader of the pack.
เนี่ย ดูแค่ตรงเนี้ยก็ลื่นแล้วนี่
I'm the leader of the pack.
อันนี้ก็เป็น
I'm the leader of the pack.
แบบ FreeFire แบบเวอร์ชันใหม่ไม่เชื่อดูได้ อันนี้ก็คือการตั้งค่าผมนะ ใครอยากตั้งตามก็ตั้งได้นะก็มีนะ ก็อันนี้ก็ประมาณนี้เลย ใครดูไม่ทันก็ stop ได้ stop แล้วก็ตั้งตาม อันนี้ผมก็ปิดหมดนะครับ อันนี้คือการเก็บของอัตโนมัตินะ ก็ปิด ภาพก็ประมาณนี้เนาะ ปึ๊บ อันนี้เสียงนะ อันนี้ก็แจ้งเตือนต่างๆ แล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะ เราก็จะมาดูการแกน x แกน y ผมนะ นี่ผมก็ตั้งประมาณนี้นะ ปุ่ม ปึ๊บ อ่า นี่นะ แกน x ผมก็ แปดสี่จุดเจ็ดแปดนะแล้วก็แกน y ห้าสี่จุดแปดเจ็ดแล้วก็ ความไวตามแกน x ก็ ศูนย์จุดหนึ่งหก ความไวตามแกน y ก็ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ครับ บิตสองนะคือ ตั้งประมาณนี้แหละผมจะเล่นแบบ ไม่ แปดสี่จุด เจ็ดแปดก็เจ็ด เจ็ดสิบเอ้ยเจ็ดเจ็ดจุดหกห้านะ หรือไม่ก็ อันนี้ก็ห้าสิบนะ เนี่ยผมจะเล่นสองค่านี้แหละ แต่จะลองว่ามันจะลากหัวแบบ ง่ายขึ้นหรือเปล่า ก็ประมาณนี้นะครับการตั้งค่าผมก็แจกแล้วนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับโอ้อุตส่าห์มาแจกนะครับก็ เออ ผมจะได้มีกำลังใจนะเออก็ ประมาณนี้เดี๋ยวไป test ในฟรีสไตล์ให้ดูนะครับ ก็ไปดูเลย โอเคครับแล้วก็เข้ามาอยู่ในโซนฟรีสไตล์ที่เรียบร้อยครับ ก็นี่เนี่ยภาพก็ลื่นๆนะแบบ เนี่ยตามจริงมันแบบจะกระตุกนะแต่อัน อันนี้มันมีกระตุกเป็นบางบางช่วงนะเห็นนะ เฮ้ย แกน Y นี้โคตรดี ไอที่แปดสี่อ่ะ เฮ้ย พอลากในนี้อย่างดี ต้องเป็นลากของจริง ของจริงมันต่อจากนี้ มามีคนอยู่ห้าคนด้วย จะได้สักหัว เออเฮ้ย ว้าว โอ้ เอาใหม่เลย บัมหัวหนึ่ง บัมหัวสอง หัวสาม เอา อะไร เอา โดนัทตัวแก สอง เขาเปลี่ยนเสียงยิงปืนใหม่ด้วยนะแบบยิงปั๊บมีลูกกระสุนตกเลย เฮ้ยโดนหัว เอา ไม่ตาย บุ้ม อาจจะมีติดเหลืองนะผมลากซองไม่ค่อยถนัดนะ ชอบเล่นปืนแบบนัดดงนัดเดียวมากกว่าครับ ซองไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ น่าจะมีติดสีเหลืองนะ เนี่ยเห็นนะ ถ้าปืนนัดเดียว แบบลากง่าย Sorry bro ขอโทษน้องชาย ไอ้ฟุกมันโดนแต่ลุม โอ้ยลากไม่โดนเลย เบิ่ง เนี่ยไม่ค่อยกระตุกนะตามจริงมันกระตุกนะอันเก่า ที่ผมเล่น เอาโดนหัวไม่แตก วัด บึมบัมซัมเบ้ บึมบัมซัมเบ้ บึม บึมบัมเอ้าโอ้ย ลูกสองมาเอ้ย เอ้ยเนี่ยหัว แดงเถือก โอ้ย โอ้ยอัพตัว โอ้ยแดงเถือก โอ้โหเข้าหัว เข้าหัวอยู่ เบิ่ม เบิ่มโอ้ย ผมว่ามันก็ลากค่อนข้างปานกลางนะมันไม่ถึงกับง่าย ใครมี skill ลากหัวก็ น่าจะลากได้อยู่แหละ ผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกันเนี่ยมันจะลากง่ายเป็นบางช่วงนะ คือถ้าเราวางเป้าถูกมันก็ว่าลากง่ายหรือว่าอะไรพวกนี้ เนี่ยอย่างเนี้ยผมวางเป้าไม่ไม่ถูกแน่นะโดนตัว เนี่ยโดนตัวแก ต้องวางเป้าดี เนี่ยอย่างเขาวิ่ง เนี่ยเวลาวิ่งชอบยิงไม่โดนไม่รู้เป็นไร แต่มันก็ต้องรีเมาส์บ่อยๆเพื่อ การลากที่ดี ควรรีเมาส์บ่อยๆนี่เห็นนะ คือเมื่อกี้วางเป้าแบบดี นี่เห็นนะหัวแรก ตัวไกลๆนี่ถ้าได้หัวเห็นนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เย็นเย็นเพื่อนเย็นเย็น อ้าวขอเล่นอีกสักสองตัวครับเดี๋ยวมันจะคลิปยาวไปนะ ซึ่งถ้าผมเล่นฟรีสไตล์มันจะ ติดเออ นี่ยืนนิ่งๆนี่สองหัว เฮ้ยเริ่มล่างง่ายว่ะพอเข้าหนึ่ง เราต้องรีเมาส์ก่อนลากรอบ มันน่าจะเป็นสูตรนะ เฮ้ย เฮ้ยไม่โดนอีกแล้ว เบ้ง เบ้งเฮ้ยโดน เอา เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังตอนจบนะ อ่า นี่ไง มาว่ะมาว่ะไอ้ฟุก ฟุกมันมาอยู่กับเวอร์ชันเนี้ย มันไม่ได้มาเล่นๆนะมันมาจริง บง เออโดนเขาสวนหัวแตก ไปสรุปกันดีกว่าครับเดี๋ยวมันจะนานนะเออคลิป ก็ประมาณนี้นะสำหรับ BlueStacks ห้า เวอร์ชันอะไรลืม ห้าจุดศูนย์จุดสองศูนย์ศูนย์จุดสองสามศูนย์สอง ครับก็ ประมาณนี้นะสำหรับใคร ใครว่าลื่นก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะเออว่าลื่นไหมเป็นยังไงบ้างก็ ประมาณนี้นะครับ สำหรับผมผมว่ามันลื่นนะลากหัวก็ ถ้าเข้ามือมันก็ง่ายเออ เนี่ย ถ้าวางไว้นี้ปุ๊บเอาดึงขึ้นไม่ติดเลย เนี่ย ปังเนี่ยเห็นไหมติด เนี่ยติดหัว เออ ก็ประมาณนี้นะก็ จบคลิปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับใครที่ชอบให้ผมมาทำคลิปแบบนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆผมนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิป นี้นะก็ คอมเมนต์เยอะๆนะครับซึ่งถ้าคอมเมนต์มาผมก็จะได้รู้นะว่าชอบหรือไม่ชอบนะก็ประมาณนี้แหละสำหรับ BlueStacks ห้า เวอร์ชันนี้นะ เดี๋ยวผมจะไปลองเล่น และหา Highlight ให้ทุกคนดูนะก็ถ้าคลิป Highlight มาเอ้ย Highlight ใหม่มาก็ เนี่ย BlueStacks เวอร์ชันนี้เลยนะครับ เออ ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ เจอกัน